แล้วการที่เรามองตัวเองได้อย่างลึกซึ้งแล้วครับมันจะส่งผลให้เราสามารถที่จะ มองบุคลิกของผู้อื่นได้ไหมครับ
แน่นอน ถ้าเราสามารถที่จะรู้ตัวเองได้พระพุทธเจ้าบอกว่าเราคือโลกโลกคือธรรมรู้จักโลกก็คือรู้จักธรรมรู้จักธรรมก็รู้จักเรา เพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยธรรมะทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในตัวเรามันไม่ได้อยู่ในที่อื่นแสวงหาธรรมะนอกกายไม่สู้แสวงหาธรรมะในกาย แสวงหาความรู้นอกกายก็ไม่สู้แสวงหาความรู้ในกายเหมือนดังคำใช้คำว่าไหว้ครูกรรมฐานเนี่ย
ครับ
หลวงปู่จะสอนพระเณร ชาวบ้านลูกหลานว่าวิธีไหว้ครูกรรมฐานหัวใจการไหว้ครูกรรมฐานก็คือเรียนรู้ชีวิต
อืม
ศึกษาวิชา รู้ถึงปัญญานำพาชีวิต นั่นชีวิตใครชีวิตเรา
ครับ
ศึกษาวิชาก็วิชาที่อยู่ในชีวิตเราจะมาประกอบกับการดำเนินชีวิตอย่างไรให้เหมาะสม ต่อ ฐานุรูปของตนของตนต่อสภาวะแวดล้อมของตนของตนและต่อวัยและเพศของตนของตน นั่นแหละคือกระบวนการเรียนรู้ชีวิต วิชาที่มีอยู่ในชีวิตเหล่านั้นก็ต้องค้นคว้าศึกษาแสวงหาเพื่อมาประกอบการดำเนินชีวิตให้ ดำเนินไปได้อย่างไม่ฝืดเคือง คล่องแคล่วและเหมาะสม เรียนรู้ชีวิตศึกษาวิชารู้ถึงปัญญาปัญญาเป็นเรื่องสำคัญในการดำรงชีวิต
ครับ แล้วอย่างนี้จากที่หลวงปู่ได้ พบเจอกับผู้คนมากมายครับหลวงปู่คิดว่าณปัจจุบันนี้ในโลกของเราครับมีระหว่างคนมีปัญญากับคนไม่มีปัญญาอะไรเยอะกว่ากันครับ
โอ้ ธรรมชาติสัตว์นรกกับคนขึ้นสวรรค์นั่นไหนเยอะกว่ากัน
นรกนะครับ
แหมนี่เคยไปมาแล้วนี่รู้ <laughs> คนตกนรกเยอะกว่า100 คนตกนรกสัก99 คน
ครับ
อีกคนเดียวขึ้นสวรรค์
อืม
เพราะฉะนั้นคนตกนรกต้องมีคุณสมบัติอะไร โง่ไงเพราะโง่ไงจึงไม่รู้เพราะไม่รู้จึงทำผิด เพราะงั้นคนโง่มากกว่าคนฉลาด